ครับมือสองขั้นเทพนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลม2สูบนะครับ ตัวนี้ Made in ไต้หวันนะครับ ตัวนี้ตัวหนังสือนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ สเปคของมันนะครับ เป็นขนาด 2 สูบนะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์นะครับ 1/2 แรงครึ่งแรงนะครับ อุปกรณ์ที่ชำรุดนะครับ เราเปลี่ยนทิ้งทั้งหมดนะครับ เช่นกรองอากาศนะครับ เกจวัดแรงดันนะครับ copper นะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก๊อกเปลี่ยนให้ใหม่เอาอย่างดีใส่ให้นะครับ แล้วพร้อมทำงานนะครับ ใช้งานได้ปกติสำหรับลูกค้าที่เงิน พอประมาณนะครับ ราคาหลักพันนะครับ ตัวนี้ 7,000 บาทนะครับ ท่านไหนสนใจทักเข้ามาได้เลย พร้อมใช้งานขนาด 70 ลิตรนะครับ พร้อมใช้นะครับ ทักเข้ามาได้เลย มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ บริการเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย ราคาเบาๆ 7,000 บาทพร้อมใช้ หรือว่าที่ ท่านที่จะเปิดอู่ใหม่ๆ งบน้อยนะครับ แนะนำตัวนี้นะครับ เสียงเงียบด้วยนะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์เวนส์นะครับ 220 โวลต์นะครับ เราก็จะ test รั่วให้ทั้งหมดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ท่านไหนได้ใช้งานก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ให้ลูกค้าเลือกนะครับ 7,000 บาทนะครับ และ พิเศษสุดคือถ้าลูกค้ามีเครื่องเก่านะครับ สามารถเอามาตี turn ได้นะครับ ทุกตัวทุกชิ้นทุกอย่างของในร้านนะครับ สามารถตี turn แลกกันได้นะครับ ส่วนต่างก็ว่ากันไปนะครับ ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้จะตั้งแรงดันไว้ที่ 7 บาร์นะครับ ถ้ามันถึง 7 บาร์ปุ๊บมันก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ เป็นปั๊มลมอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เช็ครั่วให้เรียบร้อยนะครับ เหมาะสำหรับอู่เปิดใหม่นะครับ หรือว่าพ่นสีอะไรพวกนี้ได้นะครับ ราคาเบาๆ 7,000 บาทนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมรับประกัน 3 เดือนนะฮะ สีน้ำเงินอย่างสวยเลยนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ มือสองขั้นเทพนะครับ ปั๊มลม 70 ลิตรนะครับ มือสองครับสวัสดีครับ